เมื่อเวทีรำวงนะครับคนโตเนี่ยขึ้นไปจนเต็มเวทีเลยแม่เด็กๆมันก็อยู่ในสายเลือดอยากจะเต้นกับเขาเหมือนกัน
อืม ทำยังไง?
ทำยังไงไปดูครับอ่านะ
อืม แต่งตัว
น้องยังตัวเล็กครับอายุแค่ห้าขวบนะน้องกฎชพักนะครับแหม่สวมกระโปรงบานเลยนะ
แต่งมาแน่นมาก
เออจะไปรำวงกับเขาแต่ดูสิครั่บบนเวทีรำวงผู้ใหญ่เต็มเลยครับ
โธ <laughs> อา
ขึ้นไปนี่กลัวว่าผู้ใหญ่จะเหยียบเท้าเอาเลยครับ
เออ เอาข้างเวทีนี่แหละลูกเออ
เออ
นี่
น้องก็เลยข้างเวทีนี่แหละ
ๆ ๆ อา
นะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก็ไม่เป็นไร
รำสวยด้วยนะคะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันคุณแม่บอกว่าน้องนี่ชอบเต้นมาตั้งแต่สองขวบแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ดูจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละเต้นตามจังหวะเพลงไปเขาชอบมากแล้วก็ไปหาเลือกซื้อกระโปรงกระโปรงนะต้องเป็นกระโปรงบานๆเอาไว้ใส่ออกไปเต้นรำวงกันนะครับ
อืม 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 <giggles> อา
แล้วน้องก็บอกว่าโอ้โหรอรำวงนี้ไม่มีแบบแม่กลับบ้านเถอะไม่อยากอยู่แล้วไม่มีนะ
เออ
เขาจะต้องรอจนกระทั่งแบบเชียร์รำวงมาแล้วมีการเต้นรำวงเนี่ยนะ
เออ อือฮึ
โอ้เที่ยงคืนน่ะอยู่ได้สบายสบาย
ป๊าด ป่านนั้นนะ
อ่า
โอ้โฮ
ความชอบอะนะ
อืม
เออมันเหมือนอยู่ในสายเลือดเหมือนกันนะ
ค่ะ ดีค่ะ
อันนี้ที่ราชบุรีนะ
ค่ะ
นะครับแถวเพชรบุรีราชบุรีนครปฐมเนี่ยโอ้โหชอบมากเดี๋ยวนี้ลงไปทางใต้เขาก็ชอบนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ออกกำลังกาย
ไปทางชุมพรทางอะไรประจวบคีรีขันธ์อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะดิดิฉันเข้าใจว่าคน
อืม
ถ แถวบ้านเราทำสวนเนี่ย
โอ้เยอะนะ
โอ้โฮ ดู ดูเนาะ
ดูดิเต็มเวทีหมดเลยอ่ะ
ค่ะอาจจะทำนาทำสวนแล้วได้คลายเครียด
โอ้โห
มาดูก็มีนะ
นี่นี่รอคิววะเนี่ยรอคิว
อ้าว จริงเหรอ?
รอคิว
ขนาดนี้เลยเหรอ?
อ่า รอคิวครับ
โอ
อ่า
้
ชอบรำวงจริงที่ไปยืนเนี่ยไม่ใช่ไปยืนดูนะยืนรอคิวนะ
เหนื่อยก็มาพัก
อ่า
อยาก อือ ขึ้นก็ขึ้นเหนื่อยก็มานั่งพัก
อ่า
อย่างงี้ใช่ไหม?
อ่ารอบนี้ท่านกำนันเหมารอบนะฮะท่านกำนันเหมารอบอะไรเงี้ย
อา โอ้ ยืนเบียดกันเลยนะ ดูสิ
อืมเดี๋ยวน่ารักดีนะเด็กๆก็ขึ้นไปเต้นข้างบนก็มี
เออค่ะ โอ๊ยอยากไปเที่ยวเหมือนกันเนาะ
นะครับ แต่น้องกฎชพักนี่เขาบอกว่า
อืม
เอ่อข้างล่างสะดวกกว่าค่ะสำหรับหนูนะคะเอ
<laughs>
อ
อา
เอา
สู้ ๆค่ะสู้
น่ารักดีครับอืม
ๆ นะคะ อ้าว คุณ